ทดลอง ผ่าบักพร้าวด้วยทางมะพร้าว
อืม
ทางมะพร้าวอันเดียวเดี๋ยวจะพาไปว่าบักพร้าวเขามีอยู่แล้วเนาะ
ทางเรามีทางบักพร้าวก้านบักพร้าวเรามีอยู่แล้ว
เออ การมะพร้าวเขามีอยู่แล้ว
เออ
เขาก็สิ เอาบักพร้าวแห้งนี่ละ
วิธีการคือผ่าเอาก็แสดงว่าเฮ็ดจั่งซี้ไว้ก่อน แต่ว่าเอาเอาทางมันผ่าหน่วยมัน
เอาก็จังซี่ไว้ก่อนน่ะเนาะ
ผ่าผ่าหน่วยมันบ่หรือผ่าเปลือกมันออก
ผ่าหน่วยมันนั่นล่ะ
อ๋อ
ผ่าแบบว่าต้องใส่ผ้าฟันนั่นน่ะเข้าใจบ่ จะบ่เคยเห็นบ่
บ่บ่เคยเห็น
โอ้ บัดนี้ล่ะสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ
ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อ
เจ้าสิ ว่าอู้ มันคือแปลกแต่จริงแท้สิว่าเด้ ถ้ามันเป็นไปคือเขาว่าเด้
เออเจ้าของสิเฮ็ดเป็นไปคือเขาว่าบ่ล่ะ
เออ
อืม
อืม อืม นี่ฮะ
คือจุดประสงค์ในการผ่าครั้งนี้ คือเราต้องการ
ทดสอบ
ทดสอบ เพราะว่าเราก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
อืม
โอเซ
ทดสอบ บักพร้าวพวกนี้ก็มาจากไกลแท้เด้นี่
นครปฐมพู้นล่ะขึ้นรถมา
อืมเป็นบักพร้าวน้ำหอม
ผ่าน้ำหอมพร้อม
อืมแต่ว่าเฮา สิเอามาทดลองเบิ่งซื่อๆ
อืมเป็นการทดลอง
ว่ามันสิเป็นจริงเท็จแค่ไหน เฮาก็บ่รู้เนาะ
อืม
นี่ได้เปลือกมันมาแล้วเห็นบ่
อืม
โอ้ได้น้อยกว่าข้าวมันแล้วจังซี่น่ะ
โอ้ บ่แม่นผ่าเปลือกมันผ่าตัวหน่วยบักพร้าวว่าเถาะไปนี่
ก็ผ่าหน่วยบักพร้าวนี่ล่ะ
โอ้ คือผ่าหน่วยบักพร้าวเนาะ
เออ
เอาก้านมันบ่ผ่า
เอาก้านมัน
เอาก้านมันมาผ่าบักพร้าว
แม่น
เอาลองเบิ่งเด้อข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืมเกิดมาปานนี้เห็นบ่
สิลองเบิ่งเกิดมาจนป่านนี้แล้วยังบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อ
เกิดมาเฒ่าปานนี้ล่ะ
เออ
ก็ก็ เห็นทุกอย่างกันในคลิป
ลองเบิ่งดูว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้คือเขาบ่
นี่ล่ะ คือเฮ็ดได้นี่หมายถึงว่ามันสิ มันสิสวยงามบ่นะ
เออ
โดยที่ว่าบ่ต้อง
แต่ว่าคนที่เขาเฮ็ดสวยงามแล้วคือเขาเซียนแล้วว่าเถาะไป เขาเฮ็ดเก่งแล้ว
บ่เซียนดอก
แม่นบ่
อืม ปกตินี่เฮาสิผ่าหนึ่ง ใส่มีดผ่านบ่
เออ
สองใส่เลื่อยมาผ่านบ่แต่นี่บ่
เออ มันสิงาม เออ
ไปตามไปดู นี่คือการมะพร้าว
อ่ะ อ่ะ
ที่เฮาสิไปผ่าเด้อ
เราสิเอาตัวนี้แม่นบ่
แม่น นี่
โอ้
ปกตินี่เพิ่นสิเหลามันออกเนาะ
อา
เหลามันออกเอาจาน จังสีมันน่ะ
เขาเอิ้นทางบักพร้าวน้อยน้อยเส้นมัน
เออ อ่าเอาจานสีมันน่ะ นี่เอาแต่ซ้ำนี่แต่ว่าเขาเสียไปเพื่อ อันหนึง เอาไปเพื่ออันหนึง
โอ้ทางน้อยมันตัวนี้บ่แม่นเอาบ่แม่นเอาก้านมันเข้าไป
ไปเอาแค่สองอันนี่
เอาทางบักพร้าวเออ
เห็นเนี่ยคือหมายว่าเห็นทั้งสองอัน
เออ
เพิ่นสิจับมามัดใส่ซ้ำนี้
เออ
นี่เนาะแต่ว่าต้นนี้มันสิจับยากจังหน่อยเพราะว่ามัน มันเส้นน้อยเนาะ
เออโอ้มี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 อันอิหยังก็มีจาวพร้อมตัวนี้ได้กินจาวบักพร้าวเพิ่น
มันเส้นน้อย เออแต่ว่า เขาสิเอาตัวนี้มานี่ เขาสิเอาตัวนี้เพราะว่ามันได้ มันได้จับแบบแบบนั่นมือแน่
อ่า
นี่เขาสิเอาร่องต้นนี้ทดลองมึงเนาะ
อ่า
นี่ เดี๋ยวเด้อว่ามันสิแตกเป็นนั่นบ่เด้อ
เออ
โอ้เจ็บมือเลยพี่น้องเอ้ย
คือบ่น้อ
อืม แน่
ขาดแล้วเอาไหมเอาไหม
คือขาดแล้วเนาะบัดเนาะ เออ โอ้
คือบ่คือบ่
เจ็บเจ็บเจ็บพูดมันตัวกันครับ โอ้
<laughs>
ตัวกันพูด
ผู้ใดมาตั๋วกันคักแท้น้อนี่
อืม ตัวกันครับโอ้ตัวกันพูดตัวกันพูดเลย
<laughs> เพิ่นเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดอันบักพร้าวแงะๆไว้แล้วบ่น้อ
บอกเอาจังหวะแล้ว
<laughs> สงสัยว่าเฮ็ดบักพร้าวแงะๆไว้แล้ว
เนาะ
เออสรุปว่าบ่ได้ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
อีกเด้อเอ้า เออ เออ คือบ่ มี
เห็นผลยัง
มีเห็นผลหยังบ่
บ่
บ่มีผลหยัง
โอ้ยตัวกันแล้วสนะ
เออ
อ่าลองนี่เบิ้งมัน
หาลองเบิ่งตัวน้อยลองเบิ่งตัวน้อยบัดนี้ลองเบิ่งตัวน้อยบัดนี้ลองตัวน้อยลองตัวน้อย
เออ
เฮามาทดสอบเบิ่งเบิดทุกอัน
อืม มันเจ็บมือเนี่ยปัญหามัน
เออปัญหามันคือเก็บมือ
ปัญหามันคือเจ็บมือเพราะว่ามันทางมือเฮาเนาะ
เออ ข้อยว่า
เพิ่นเฮ็ดบ่ได้หลายเทื่อดี
เพิ่นเฮ็ดเปาะเทื่อเดียวแม่นบ่
สองเปาะท่านนี่
เออ ข้อยสงสัยว่าเพิ่นเฮ็ดอัน
เพิ่น
ฟันเอาเปาะไว้แล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่นนั่นไว้แล้วเนาะ
เออเพิ่นอิหยังเขาเอิ้นว่าเคาะไว้แล้วหั้นนะ
อืม นะ
หาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง โอ้ยบ่แม่น
บ่คือ
บ่คือเลยพี่น้อง
<laughs> เบิ่งดูมีห้อยบ่
บ่
สรุปว่าบ่มีห้อยหยังสู้มีดอิโต้ก็บ่ได้
บ่มี
เอาสรุปว่า
บ่ยอม
บ่ยอม
บ่
เอาเบิ่งดูสรุป
บ่ยอมละ
เอาเอาใหม่ดู
เอาจนได้พุ่นละไป
มันสิคืออยู่บ่ล่ะ
จักแล้ว
<laughs> สรุปว่า ยอมบ่
โอ้ คือว่ามีหม่องห้อยแต่ว่านั่นสิแตก
มีห้อยจังหน่อยบ่มีห้อยจังหน่อยบ่
บ่
บ่มีห้อยบินบ่มีห้อยเบี้ยวบ่มีห้อยแงะจักหน่อย
เฮ้อ
เออ สรุปว่า
ปะโธหรือว่าข้าวห่อแข็งบ่
เออหรือว่าบอกข้าวเจ้าแข็งบ่ <laughs> เออ
โอ้จะเจ็บมือเลย
เออ
หรือว่ามันเส้นน้อยบ่หึ
เว้ยมันก็ซ้ำนี่แหละเส้นมะพร้าว
บ่ ก้านนี่แหม
แล้วมันก็ซ้ำนี่แหละค่ะมะพร้าว
เบิ่งขอยไปเอามาใหม่ก็ได้
เออเอาเอา ลองเบิ่ง ว้า <laughs> บ่ได้จ่อยขาดเบิด สรุปสรุปสรุปว่า
สรุปว่าต้องพา
นี่สรุปว่าต้องโป๊ะนี่ นี่แน่แน่แน่นอนที่สุดนี่คือตัวนี้ แม่นบ่ โอ้วันนี้เสียเสื้อเคสวันนี้
เอา
<laughs>
ลองเบิ่ง
เฮ็ดแบบนี้เอาไป ลองเบิ้งบัดนี้สิแตกบ่บัดนี้เห็นบ่
ลองเบิ่งมาแตกบ่บัด
ข่อยว่าเขาต้องเอามีดอีเคาะไว้ปอกจักหน่อยแล้วข่อยว่า คันว่าซั่นมันบ่แตกติ เนาะ เจ้าว่าบ่
แม่นอยู่
อืม
เห็นอันสองคลิปสามคลิปเลยนะ
อืม
จังซี่ วิธีการผ่าบักพร้าวเพิ่นว่า
เออ เอาบัดนี้
โอ
นี้
ย
่
แตกอีหลีอ่ะ
แตกอีหลีอ่ะ
โอ
โอ้น้ำหอมน้ำหอม
้ แต่ว่าบ่งามแหม
บ่งามคือเขาพานบ่
อืม บ่งามคือเขาเฮ็ด
อืม อืม หอมบ่